นะคะ แล้วก็พูดถึงในเรื่องของการฉีดน้ำนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ก็มีการเตือนมานะคะระมัดระวังนะสำหรับโรคกระจกตาอักเสบ
อืม โอ้
โอ้นะคะ อันนี้ก็ทางเจ้าหน้าที่ของกรมการแพทย์นะคะ มีความเป็นห่วงแล้วก็ฝากเตือนมาจริงๆเป็นประจำทุกปีเลยนะคะ
เออ เออ
เพราะว่าคือช่วงเล่นน้ำสงกรานต์อะ
อืมอืม
ฉีดน้ำเข้าตาเยอะมาก แล้วน้ำเราก็ไม่รู้ว่าน้ำอะไรสาดมาใส่หน้าใส่ตาแล้วมั่งนะคุณแม่
อืม ใช่ใช่ใช่ไม่รู้เอาน้ำที่ไหนมาด้วย
ใช่ ค่ะ
เออ
นะคะอาจจะเป็นน้ำประปาก็ว่าไป แต่ว่ามันที่ก็อาจจะไปปนเปื้อนกับโคลนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก่อนที่จะสาดมาหาเรานะคะ
อืมอืมอืม
ทางกรมการแพทย์เขาก็เลยมีการเตือนมานะคะ โดยทางจักษุแพทย์ของโรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์นะคะ วัดไร่ขิงนั่นเองนะคะ มีข้อแนะนำในเรื่องของการเล่นน้ำสงกรานต์อย่างปลอดภัยนะคะเขาบอกว่าไม่ควรเล่นน้ำที่รุนแรงนะคะ หรือว่านำน้ำเนี่ยใส่ถุงพลาสติกมาปาใส่กันอันนี้ห้ามเลยนะ เพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายได้นะคะ รวมถึงให้หลีกเลี่ยงการเล่นน้ำจากแหล่งน้ำที่ไม่สะอาดหมายถึงว่าเอาน้ำคลองเอาน้ำอะไรขึ้นมาสาดกันแบบนี้นะคะ
อืม
เพราะอาจจะทำให้เป็นเชื้อโรคเนี่ยคือมันปะปนมากับน้ำได้อย่างที่บอกไป แล้วก็เป็นสาเหตุทำให้กระจกตาอักเสบได้นะคะเป็นอะไรเกี่ยวกับตารักษายากอยู่นะคะ
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็เสี่ยงในเรื่องของการตาบอดได้ด้วยนะคะ ก็อย่างที่บอกไปนะ คือน้ำอ่ะไม่รู้ว่าสะอาดไม่สะอาดยังไงเนาะนะคะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาจะมีแบบว่าเป็นเทรนด์นะ
อืม
ใส่แว่นตากันน้ำคุณแม่ใสๆอ่ะ
อืมอืมอืม
นะคะ อย่างนั้นก็น่าจะช่วยได้
เออเออ
ในระดับหนึ่งนะคะ แต่เตือนคนที่จะไปสาดเขาแล้วกัน ว่าจะไปสาดคนอื่นก็เอาน้ำดีๆหน่อย
อืมนะสงกรานต์ทั้งที
นะคะ ใช่เอาน้ำดีๆหน่อยนะ
อืม
อย่าไปเอาแบบน้ำโคลนน้ำคำน้ำอะไรมาสาดคนอื่นเขานะคะเดี๋ยวโดนสาดกลับบ้างนะ
อืม
แล้วก็จะติดเชื้อได้นะคะ
เออ
ก็อันตรายนะ ฝากกันไว้นะคะ